สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามพ่อบุญนำ พ่อบุญนำฝันว่าแม่ยิงพาไปเอาเลข3ตัวแดงจึงขึงพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ย้ายหม้องนอน
มันฮ้อน
ง่ายบอกนอน นอนกลางวันบ่จ้ะ
กลางคืนแล้วเนาะ
อ๋อ เอาบ่มียุงบ่จ้ะ
เอามุ้งเอาหยังไปนำแหมเทิบมีเทิบแหม
อ๋อ อืมๆ
เออ
เอามันมีเถิบอยู่
พ่อบุญนำให้
8187
71เฮาบ่ได้ตัด87 78 8ไอ้ 71กับ 81 เอ
ให้ 7181 เนาะ มันออก87
อ นนทยาเอาเก่าใส่ให้
อืมผู้เฒ่าเก่า <laughs> อืมแม่นๆจ้ะ
เออ มันอยู่กับผู้ซื้อดอกเขาเข้าใจตัดก็ตัด บ่ได้ไปนั่นผู้ใดดวงเฮาบ่มี
เอาแล้วงวดนี้สิบ่พาไปหาเลขต้นไม้บ่ สิ
สิไปบ่
ได้ยินแต่ว่าฝันพวกหนูก็บ่รู้ฝันจั่งใดตั้งกล้องอย่างเดียวเนาะได้ยินแต่ว่าเปลี่ยนหม้องนอนฝันดีฝันดีพากันมาแล่นลอยมาพุ่นน่ะ
อืม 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 เอางวดหน้าเนาะให้มันได้เว้นจัก2งวดแน่เนาะ
ฝันจั่งใด จ้า
จ้า
เออเพราะว่ามันมาได้ตัวเดียวตัวเดียว
ๆๆว่าเลขฝันก็บ่หลาย
อืม
เออเฮาหาเฮาบ่ทันมีโชคในช่วง
ตัว
เพราะว่าเลขฟันมันก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะพูดถึง
อันนั้น เออเออ
แม่น
คือจั่งซี้
เลขเพิ่นบ่หลายตัว
มื้อคืนนี่มันร้อนมันหยังก็มีเทิบก็มีเตียงมีหยังล่ะก็เลยเอาสาดผืนหนึ่ง เออไปนอนกลางมุ้งแล้ว ประมาณ2 ทุ่มนี่ล่ะบ่ายหัวบ่นอน ก็คือเก่าอะล่ะ ขอโชคขอลาภนำแหน่ เจ้าภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายายที่อยู่หั่น พ่อเว้าแล้วบัดนี้ก็นอนได้นอนเล่นปกติก็นอนอยู่แล้วไฟสายอิหยังก็บ่ได้เอาลงไปนำมันซะไปแล้วมาทางบ้านเขาก็เห็นไฟอึ้งตึงอยู่ นอนอยู่คราวหนึ่ง มาเลยบัดกินน้ำอบน้ำหอมรู้สึกในตัวเลย อันนี้เรื่องจริงเด้นี่ที่เว้าอยู่หั่นบ่เป็นความฝัน
อืม เดึกปานใดพ่อเพิ่นมาเนี่ย
ประมาณ2 ทุ่ม
อืม
บัดนี้พอนอนอยู่พ่อรู้จักดีเออเพราะว่าเคยผ่านมา
เจอของแท้แล้วบัดนี้
กินน้ำอบน้ำหอมแม่นเลยบาดนี้ก็เลยนั่งขึ้นแบบนี้ล่ะก็เลยเว้าอีก เจ้าภูมิเจ้าที่เอ้ยปู่ย่าตายายเอ้ย ขอโชคขอลาภนำแน่เด้องวดวันที่16สิฮอดนี่บ่ได้โชคได้ลาภโดนแล้ว เออขอนำแน่กินก็ยังมีอยู่เด้ที่ลุกอันนั้นขึ้นมานี่ ขอโชคขอลาภนำแน่ รางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัวล่ะที่เคยให้ลูกให้หลานล่ะที่มาขอ ก็เลยนอนลงอีกเด้บาดนี้
อ๋อเว้าแล้วนอนลงใหม่
เออ ที่แรกก็ไหว้หัวว่านอนขอแล้วเออบอกเป็นโตก็ได้หรือบอกเป็นตัวเลขก็ได้
อืม
บอกเป็นสิ่งของก็ได้ อันนี้เรื่องจริงในบ้านบัดนี้ฝันในบ้านนอนลงไปบ้าน สักพักคู่หนึ่งกินก็หายไป หายไป กินน้ำหอบอบน้ำหอม แต่ว่านอนไปบ่ฮู้เวลาหลับจำบ่ได้หลับยามใดนอนไปคิดไป บัดนี้ความฝันในบัดนี้ ที่ผ่านมาที่เราให้ฟังแต่เริ่มแรกคือความจริง มันเข้าไป
จ้า
บัดนี้ความฝัน แต่งตัวบักอย่างดีถือกระเป๋าใบหนึ่ง ฮู้จักแต่ว่าสิไปบขส.
ผู้หญิงผู้ชาย
เจ้าของเอง
อ๋อโตโตเพิ่น
เจ้าของเองฮู้จักแต่ว่าสิไปบขส.แต่ว่าทางหนทางข้างหน้าบ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อแต่ว่าไปในความฝันฮอดบขส.บาดนี้
จ้า จ้า
ฮอดบขส.คนก็หลายหลายบาดนี้รถทัวร์รถตู้ก็มี อยู่หั่น พอดีก็ย่างไปเหลียวเบิ่งอยู่สิไปไสจั่งใดน้อพอดี คนรถล่ะสิแม่นโทรโข่งกรุงเทพกรุงเทพว่าซั่น
จ้า
ที่เขาเว้าใส่โทรโข่ง
จ้า
กรุงเทพใครจะไปกรุงเทพเข้าแถวเข้าแถวต่อท้ายเข้าแถวว่าซั่นอันนี้จักสิไปไสก็ไปยืนร่วมกันกับเขาบัดนี้
จ้า
ย่างบัดใดแท้ไปซื้อตั๋
จ้า
วรถ ไปฮอดเที่ยวเจ้าของก็เหลือเงินอยู่1,000ฮู้จักอยู่เอาออกจากตัวเจ้าของแบ่งพันเอาให้เขา บ่ได้ถามเขาเขาก็บ่ถามว่าตั๋วจักบาท ก็ได้เงินพันให้เขา แล้วมานี่เขาก็เอาเทิงบัตรเทิงเงินทอนมาให้ เงินทอนน่ะกำไว้ข้างซ้าย บัตรรถกำไว้ข้างขวา เขาก็บอกย่างมาเข้าแถวอีกสิขึ้นรถ รถงามรถทัวร์ บัดขึ้นมาแล้วก็มีผู้หญิงมาเทคแค่เฮาเทเฮาไปนั่งแหม ไอ้ตามไอ้ที่ต่างๆตามเฮาที่ขึ้นไป ย่างไปบ่ทันได้เบิ่งในตัวเจ้าของนี่ไอ้ราคาจักบาทยังบ่ได้สนใจเลยแต่ความรู้สึกความฝันน่ะยังบ่รู้ว่าสิไปไสอยู่หั่นว่ากรุงเทพกรุงเทพคือไปนำเขา
จ้า อืม
บัดนี้พอดีเขาย่างไปหั่นเขาก็หยุดเขาก็เลยว่าเอาตั๋วมาว่าซั่นผู้หญิงเด้แต่งตัวดี
จ้า จ้า
บ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าอิหยังเขาได้บาดนี้ บาดนี้เขาก็เลยบอกว่า ไอ้นั่งอัน ตรงหมายเลข248ว่าซั่น
อืม
248บาดนี้ก็เลยนั่งลง บาดนี้บ่ทันได้เบิ่งหน้าเขาได้บัดเงือกเบิ่งหน้าเขาบาดนี้แป้ง มีแต่แผลตะเลียด หน้าผู้หญิงที่พาเฮาไปนั่งผู้หญิงนั่น
มันยิง อืม
บาดนี้พอนั่งลงแล้วบาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยยื่นบัตรมาที่เขาเบิ่งแล้วได้หมองนั่งแล้ว เอาไว้แถลงรางวัลว่าซั่น บาดนี้ พอก็เลยเอามาเบิ่งได้บาดนี้ มาเบิ่ง ตัวเลขหันใหญ่กว่าตัวหนังสือ บัตรรถเฮาอีหยังนี่ แดงเลย
เป็นเลขหยัง
ตัวหนังสือสีแดง
248
อ๋อให้ไปแลกรางวัล
อืม
ตรงที่เขาบอกกันไอ้ที่แรกมานั่งกัน
จ้า
ที่แรกเขาบอกว่าไอ้ ให้นั่งนี่เบอร์
เลขที่นั่ง248
48 248บาดนี้ก็เลยนั่งลงนะ
จ้า
บัดพอนั่งลงแล้วเขาก็ยื่นบัตรขึ้นมาให้เฮาไอ้ถ้าขึ้นรางวัลว่าซั่นก็จับมาบ่ทันได้เบิ่งได้บัตรเขาไปแล้วมาเบิ่งบาดนี้ มาเบิ่ง248ตัวแดง
อื
อืม 248ตัวแดงจึงครึ่งไว้ไงเนาะพี่น้อง
ม มีส่ำนี้แม่นบ่
เดี๋ยวบาดนี้
อืม
อืม
บัดนี้รถแล่นได้ออกได้บาดในความฝันได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
จ้า จ้า
แล่นไปบาดนี้บ่ทันโดนไว้บาดนี้ กรุงเทพกรุงเทพถึงกรุงเทพแล้วบาดเขาลงได้บาดเขาลงบาดนี้ บาดนี้พอก็ยับมายืนข้างๆเบิ่งเขาถือกระเป๋าอยู่นี่บ่จักสิไปไสคิดเบิ่งอยู่ในความฝัน จักบ่มีทางสิไปไสล่ะบาดเขาลงหมดบาดนี้เหลือผู้เดียวบาดผู้หญิงคนนั้นย่างมาอีกบาดเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นนี่ ตกใจซื่อๆแต่ว่าบ่ย้าน คันบ่มีหม่องไปก็นั่งลงหม่องเก่านี่ตะเกินว่าซั่น อันนี้ก็นั่งลงคือเขาบอกกันล่ะนั่งลงคือเขาบอกกันล่ะ ผู้หญิงคนนั้นบอกหน้าเขาก็ยังมีแผลมีเลือดคือเก่ามันมานั่งคิดมานั่งอันนั้นอยู่ บ่ฮู้จักเวลาเท่าใด บาดนี้เลยเสด็จตื่นพอดี บ่ได้ไปไสเลยมันนั่งอยู่หั่นล่ะคันแม่น ตามความฝัน คิดเบิ่งแล้วบ่ได้มีทางไปเขาก็เลยบอกว่า ให้นั่งอยู่หม้องเก่าคันบ่มีทางไป คิดไปคิดมาก็ไปจั่งไสน้อไปทางใดน้อว่าซั่น ก็เลยนั่งลงแล้วพอดีเสดิร์ดขึ้นพอดี บัดนี้ตัดให้3ตัวเลยตามนั้นเลย
จ้ะก็จะตัดอยู่ในนี้จ้ะ24
บ่ขาด
28 48มาจ้ะ ตัดออกมาก็ได้
แล้วงวดหน้าเราจั่งไปต้นโพ
มีส่ำนี้แล้วเนาะ
แม่น
อ้าวพี่น้องตามนี้เลยนะ
มันบ่
พ่อบุญนำเด้อพี่น้องเพิ่นฝันเห็นแม่ยิงพาไป
สงบ ไก่หลายพอดีหนีไก่ลงมา
เอาเลขพี่น้อง ตัวเลข248พี่น้องตัดออกมาเป็น24 28 48เด้อพี่น้อง เลข3ตัวแดงจึงคืงเด้อพี่น้องเนาะ
จะ ติดถนนจักหน่อยรถจะแล่นไปแล่นมานะคะก็เสียง บ่ค่อย
เสียงสิรบกวนเด้อพี่น้อง
สัญญาณจะบ่ค่อยดีก็อย่าว่าเด้อค่ะเพราะว่า
มันถ่ายทำเนาะ
ถ่ายทำก็ยากจักหน่อยติดถนน ทุกคลิปทุกคลิปถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเดี๋ยวใกล้ๆมื้อนะนนทิยาจะมาตามให้ว่าพ่อบุญนำเอาไปเสี่ยงเบิ่งแล้วเพิ่นฝันดีบ่นะคะ
มื้อแลงก็สิลงมานอนหม้องเก่านั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ฝันว่ายามาให้7181นะคะมันออก87
จุดธูปจุดหยังแล้ว แล้วก็ตัด สองตัวให้ครบ